สวัสดีค่ะ น้ำเองนะคะ จากช่อง Saithan Style หรือเพจรีวิวบางอย่าง วันนี้น้ำจะมาพูดถึง ขนตาแม่เหล็ก ดีจริงหรือจกตา โอเคก่อนจะเริ่มกันนะคะ ก็คือว่าน้ำเห็นว่าเทรนด์ช่วงนี้มีเรื่องเกี่ยวกับขนตาแม่เหล็กมาเยอะมากนะคะ จริงๆเขาก็มาสักพักแล้วแหละ แต่ตอนนี้เริ่มมีแบรนด์แบบ ทำมากขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาวมากขึ้นเนาะ น้ำก็เลยซื้อมารีวิวกันเลยนะคะ แบรนด์ที่น้ำมารีวิวนั้นก็คือจะเป็นของแบรนด์ Sassy Girl นะคะ อันนี้ซื้อเองนะ เขาไม่ได้จ้างนะคะ น้ำซื้อมาหนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมีราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่ว่าถ้ารวมค่าส่งแล้วก็ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ แต่เขาก็จะมีโปรแบบ สามกล่อง สี่กล่องก็จะราคาถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เจ้าตัวนี้เราก็สามารถหาซื้อได้จากเพจของแบรนด์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะ เผื่อใครสนใจเนาะ ตัวนี้ในหนึ่งกล่องเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งกล่องเขาก็จะมีนี่นะ ออกมาเป็นอย่างนี้ ก็จะมีขนตาให้สามคู่นะคะ คู่นี้น้ำใส่อยู่เนาะ อืม แล้วก็จะมี eyeliner ที่เป็น eyeliner แม่เหล็กนะ แล้วก็จะมีอ่าตัวแหนบนะคะ ที่เอาไว้จับขนตาเนาะ ตัวนี้เป็นขนตาเบอร์ธรรมชาตินะคะ ที่น้ำซื้อมา เอ่อ ทางแบรนด์เขาจะมีสองเบอร์นะ มีเบอร์นี้ แล้วก็จะมีเบอร์ที่เป็นเบอร์แบบหนาหน่อย เบอร์สายฝออะไรอย่างเงี้ย แต่น้ำถามทางแบรนด์แล้วเขาบอกว่าเบอร์นี้จะมีคนซื้อมากที่สุดนิยมมากกว่านะ ก็เลยซื้อเบอร์นี้มานะคะ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้บางมากขนาดนั้นนะ ก็พอดีนะคะ ค่อนข้างจะ ยาวอยู่ไง อ่ะดูตามที่ตาน้ำได้เลยนะ วันนี้หน้าน้ำจะแบบไม่ค่อยได้ฉ่ำมากนะ เพราะว่าน้ำแต่งหน้ามาสิบห้า เอ้ย เพราะวันนี้น้ำแต่งหน้ามาสิบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็น่าจะเปื่อยๆไม่เมื่อยหน่อยเนาะ เออ ก็เข้าใจกันนิดนึงนะคะ โอเค ทำไมน้ำถึงเลือกซื้อแบรนด์นี้มาใช้นะคะ เพราะว่าแบรนด์อื่นเนี่ย ไอตัว eyeliner เนี่ยจะเป็น eyeliner แบบจิ้มจุ่ม ซึ่งน้ำไม่ถนัดในการใช้นะคะ แต่ว่าแบรนด์เนี้ยเขาเป็น eyeliner แบบหัวเมจิกนะ น้ำจะเปิดให้ดู หัวเมจิกแบบนี้ ซึ่งน้ำถนัดกับการใช้หัวเมจิกมากกว่าหัวจิ้มจุ่มนะคะ น้ำก็เลยเลือกแบรนด์นี้มาใช้นะ อืม น้ำจะให้ดู eyeliner นะ อันนี้หัวเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เขาค่อนข้างจะดำสนิทนะคะ แล้วก็เขียนง่ายนะ ติดทนมากนะ น้ำว่าล้างออกค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็ตัวขนตาก็สวยนะคะ จริงๆเขาเป็นทรงขนตาที่สามารถใช้ได้ทุกรูปตานะคะ เป็นทรงขนตาแบบยาวตรงกลางอย่างนี้เนาะ แล้วก็ข้างตรงปลายเขาจะสั้นๆอย่างเงี้ย แต่มันก็ ไม่ได้ยาวมากเกินไป คือขนตาสวยมากนะคะ ขนตานี่ค่อนข้างสวยเลยนะ ฟุ้งฟริ้งฟูเลยนะคะ แต่ส่วนแหนบอันนี้น้ำว่าไม่ค่อย work อะ น้ำใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยมั้ง น้ำใช้มือธรรมดานะคะ ในการในการติดเขานะเนี่ย แหนบมันค่อนข้างจะชิดอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะเอาขนตาหนีบได้ไม่สะดวกนะคะสำหรับน้ำไม่สะดวกนะแต่คนอื่นอาจจะสะดวกก็ได้ น้ำใช้มือในการติดเลยหรือว่าแหนบที่ใช้ในการถอนขน น้ำว่าใช้ได้ดีกว่าตัวนี้นะ แต่ก็ไม่แน่บางคนอาจจะชอบเนาะอืม แต่จะให้ดูก้านของขนตานะคะ ขนตาเนี่ยทางก้านเนี่ยนะเขาจะเป็นแม่เหล็กหมดเลยนะ เขาจะไม่ได้ติดแม่เหล็กแบบเฉพาะจุดเหมือนกับบางแบรนด์นะคะ เขาจะติด ทางก้านเนี่ยเป็นขนเป็นแม่เหล็กหมดเลยนะ บางแบรนด์เขาจะมาแบบติดห้าจุดอะไรเงี้ย เราจะไม่สามารถตัดแต่งขนตาได้นะคะ แต่อันเนี้ยสามารถตัดแต่งขนตาได้นะ อืม อันนี้เป็นหน้าน้ำที่แต่งมาตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วเนาะ ก็คือเป็นเวลาสิบสองชั่วโมงแล้วนะคะ สำหรับขนตานี้ก็ติดมาตั้งแต่เช้านะ ณ ตอนนี้ก็เป็นอารมณ์ที่แบบอยากจะเอาออก อยากจะล้างหน้าแล้วคือแบบเหนื่อยมากๆนะคะ วันนี้นะ ไปทำธุระต่างๆมากมายนะคะ หลายอย่างมาก หลายที่มาก อ่า แล้วก็มีทั้งดราม่าต้องร้องไห้อะไรอย่างนี้ ถ้าเรื่องนี้เล่าได้นะจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะ วันนี้ก็คือเจอเรื่องหลายอย่างมาก ทำธุระหลายอย่างมากนะคะ คือขนตาเนี่ยไปสมบุกสมบันมาพอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่ได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์นะ คือ ก็คือ นั่งรถยนต์ธรรมดาอะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องแอร์เป็นหลักนะคะ แต่ก็มีอยู่ข้างนอกบ้างนะ ที่ต้องอยู่ข้างนอกก็จะมีร้อนมีเหงื่อออกบ้างนะ แล้วก็ มีร้องห้องร้องไห้อะไรอย่างงี้นะ เจอเรื่องดราม่าเจอเรื่องหนักๆมาเหมือนกันนะคะ ก็ขนตาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เท่าที่ทุกคนเห็นเนาะ ก็ยังติดอยู่ได้ดีนะ ยังสวยอยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าจะมีตรงหัวตานี่นะ เห็นไหม หัวตาเนี่ยเริ่มจะหลุด นิดๆนะ จริงๆแล้วหัวตาเนี่ยเริ่มหลุดตั้งแต่ตอนช่วงที่ เย็นๆนะคะ ช่วงประมาณ สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยเริ่มหลุดละ เป็นทั้งสองข้างนะคะ ข้างนี้ก็เป็นนะ เห็นไหม มันจะพยายามให้เพื่อนๆเห็นนะ นิดๆนะคะ ไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็รู้แหละว่ามันหลุด แต่ส่วนหางตายังอยู่ดีนะคะ หางตาอยู่ดีนะ ส่วนข้างนี้ก็ยังโอเค อ่า ส่วนขนตาเขาก็เด้งอะไรอย่างงี้สบายดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ขนตาสวย อืม เนื่องจากที่ทางแบรนด์เนี่ยน้ำเห็นในวิดีโอที่เขารีวิวอ่ะ เขาจะมีการเอาไดร์มาเป่าที่ตาด้วยนะ ว่ามันติดทนจริงๆไหม แล้วแบบถ้านั่งมอเตอร์ไซค์จะหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่วันนี้น้ำไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ น้ำก็จะมาใช้ ไดร์เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ใช่ของยี่ห้อแพงนะ ก็จะเป็นไดร์ที่น้ำใช้เองนี่แหละ มาเป่าดูนะคะ มันจะหลุดหรือเปล่านี่นะ ก็ยังไม่เคยทำนะ โอเค ลองดู อ่ะ ไดร์นะคะ dryer นะคะ นางก็จะปรับเป็นความร้อนน้อยสุดเนาะ คงไม่เอาร้อนนะ แล้วก็เอาลมแรงสุดนะ มันจะเสียงดังนิดนึงนะคะ จำลองสถานการณ์มอเตอร์ไซค์นะ Oh my god ตาแห้งมาก อลองดูนะคะว่ามันจะหลุดไหม มันก็ไม่ได้หลุดเพิ่มนะ อันนี้มันหลุดอยู่แล้วเนาะตรงเนี้ย เออก็ยังติดอยู่นะ เออเขาก็ยังติดอยู่นะ แต่ว่าเวลาโดนลมมอเตอร์ไซค์หรืออะไรแบบเนี้ย บางทีตาเราจะมีน้ำตาออกมานะคะ มันก็อาจจะเป็น side effect ได้นะว่าหัวตาหางตาจะหลุดนะ แต่ว่าตัว eyeliner เขาก็เคลมว่ากันน้ำนะคะ อืมโอเค ก็คือการทดสอบด้วยลมก็ค่อนข้างผ่านนะ ยังสวยอยู่เหมือนเดิมเนาะไม่หลุดนะคะ โอเค ในคลิปนี้นะคะ นอกจากที่น้ำจะมานั่งพูดพูดกันแล้วว่าน้ำชอบไม่ชอบยังไงทดสอบด้วย dryer อะไรเงี้ย น้ำก็จะมีคลิปวิดีโอที่น้ำถ่ายไว้นะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นของการติดขนตาเนาะว่าน้ำติดยังไงใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ตลอดทั้งวันเนี่ยมันมีอาการยังไงบ้างนะคะ มันโอเคหรือเปล่า มันสวยหรือเปล่านะคะ ตามสถานการณ์ต่างๆเนาะ ก็จะมีเช็คอินเป็นจุดๆไปนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูเราก็ไปดูกันเลย footage ของน้ำนะ โอเค วันนี้จะมาลองติดขนตาแม่เหล็กกันนะ อันนี้ ในน้ำแต่งตามาแล้วหน่อยหนึ่งนะ คือเขียน inner แล้วก็ปัดมาสคาร่ามาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานน้ำลองใช้เจ้าตัวนี้ พอเขียนเข้าไปใกล้ๆขนตาแล้วมันล้างออกยาก ก็จะเขียนแค่ด้านนอกเนาะ นี่เป็นขนตาที่เป็นแม่เหล็กนะ จะใช้มือในการวางเข้าไปเลยจ้ะวางปุ๊บเขาก็ติดปั๊บเลยนะจับนิดนึงอืมดูอืมติดเลยไหมแต่ก็อย่าไปดึงแรงดึงแรงมันก็หลุดนะโอเคข้างนึง โอเคเรียบร้อยติดเรียบร้อยแล้วน้ำจะไปทำนู่นทำนี่เนาะแล้วก็พก eyeliner ตัวนี้ไปด้วย โอเค กำลังจะมาเอารูปแต่งงานนะคะแล้วก็ถ่ายรูปติดบัตร ยังดีอยู่นะ รัก ให้ดูขนตาก่อนจะลองชุดนะ ก็ยังติดดีอยู่แต่ตรงนี้มันจะเคืองๆหน่อยตรงหัวตา นิดหนึ่ง ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่านะเกือบหกโมงแล้ว ก็อยู่มาทั้งวันแล้วก็ยังดีอยู่นะขนตา เมื่อกี้ไม่ดูตรงนี้นิดหนึ่งแต่ว่าเติม eyeliner ไปแล้ว ประมาณเกือบหกโมงละขนตาก็ยังอยู่ดีนะ ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะคะก็มาย้อนความหลังกันที่ร้านบัตเตอร์ไฟนะ คุณผู้ชายตัดผมเยอะ ร้านบัตเตอร์ไฟอยู่พุทธมณฑลสายสามนะคะ ขนตายังดีอยู่นะ เด้งเหมือนเดิม โอเคหลังจากดูคลิประหว่างวันที่น้ำใช้ขนตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำก็จะมาพูดรีวิวแบบจริงจังต่อนะก็คือน้ำจะมาพูดข้อดีและก็ข้อเสียนะคะที่น้ำค้นพบ ของขนตาปลอมแม่เหล็ก Sassy Girl นะคะเรามาเริ่มกันจากข้อดีกันเนาะข้อดีข้อแรกนะคะเขาสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องเพิ่มขั้นตอนการแต่งหน้าเนาะไม่ต้องเพิ่มขั้นตอนการทากาวนะคะเราแค่เขียน eyeliner แล้วก็แปะขนตาได้เลยนะคะก็คือไม่ต้องมีขั้นตอนเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นข้อดีมากๆนะคะ ส่วนข้อสองนะคะข้อสองเนี่ยก็เป็น สำหรับมือใหม่เนาะบางคนเนี่ยยังติดขนตาแบบที่ใช้กาวติดขนตาไม่เป็นนะคะอันนี้ก็จะเป็น ทางออกหนึ่งนะคะของการติดขนตาแบบไม่ต้องใช้กาวนะก็คือแค่แปะลงไปเลยมันก็ค่อนข้างง่ายดีเหมือนกันนะ ข้อสามนะคะที่เป็นข้อดีของยี่ห้อนี้นะคะก็เพราะว่าที่น้ำบอกไปแล้วเนาะว่าก้านของเขาเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กตลอดก้านนะคะ มันไม่ได้ติดแม่เหล็กเป็นจุดๆไปนะคะเราสามารถตัดแต่งขนตาเนี่ยให้เข้ากับลูกตาของเราได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าตรงไหนเป็นจุดแม่เหล็กหรือเปล่าแล้วมันจะหลุดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็สามารถตัดแต่งได้ตามที่เราต้องการได้เลยอย่างของน้ำถ้าเห็นในคลิปแล้วเนี่ยน้ำจะตัดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าน้ำตาเล็กเนาะตาค่อนข้างสั้นก็จะตัดตรงเนี้ยช่อตรงเนี้ยออกไปเลยนะคะอืมข้อที่สี่นะคะข้อสี่ก็คือ eyeliner ของเขานะคะ eyeliner ของเขาเนี่ยที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างติดทนได้ดีมากนะคะใช้ง่ายเขียนง่ายนะเขียนแล้วก็ eyeliner ค่อนข้างสวยนะเห็นไหมคมกริบนะคะไม่ได้เขียนยากอะไรเลยนะ เอ่อเขากันน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เกิดแพนด้านะคะอ่ะดูนี่น้ำทามา สิบสอง ชั่วโมงแล้ว ไม่เกิดแพนด้า ไม่เลอะข้างบน ไม่เลอะข้างล่างนะคะ eyeliner เขาคุณภาพดีจริงๆค่ะ แล้วก็ที่น้ำชอบอีกอย่างหนึ่งที่น้ำชอบที่สุดและเลือกแบรนด์นี้ก็เพราะว่าเขาเป็นหัวเมจิกค่ะ เพราะหัวเมจิกใช้ง่ายมากนะคะ ชอบมาก ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็คือ ถ้าขนตามันหลุดเนี่ย สมมติพอขนตามันหลุดอย่างเนี้ย เหมือนที่น้ำให้ดูอย่างเงี้ย เออ เราก็สามารถแก้ไขได้ง่ายๆนะคะ ด้วยการที่อาจจะดึงขนตาออกมาเลยนะ แล้วก็เขียน eyeliner เข้าไปใหม่ ตรงที่มันแหว่งๆอะเนาะ แล้วเราก็ติดเข้าไปใหม่ แค่นั้นเอง ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนกับ ขนตาปกติที่ต้องใช้กาว มันก็จะต้องมีกาวเคอะๆ แล้วก็ต้องรอให้กาวแห้งแล้วค่อยแตะอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะสะดวกมากกว่านะคะ อ๋อ แต่ก็ไอข้อนี้ก็คือควรจะพก eyeliner ไปด้วยนะคะ เวลาติดขนตาเนี้ย เราติดขนตาแม่เหล็กก็ควรจะพก eyeliner แม่เหล็กไปด้วยนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อหกนะ ข้อนี้ก็คือขนตาพวกนี้สามารถใช้ได้หลายครั้งนะคะ ขนตาเขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ไม่ได้ขนตาง้องแง้งนะ ขนตาเขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แบบขนตาเด้งขนตาดีนะ ทางแบรนด์เนี่ยเคลมว่าหนึ่งต่อหนึ่งอันเนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณห้าสิบครั้งนะคะ ซึ่งอันนี้น้ำคิดว่าแล้วแต่คนนะ แล้วแต่การดูแลขนตาของเราด้วยนะคะ แต่ก็น่าจะถึงนะห้าสิบครั้ง ถ้าเราดูแลดีๆเนาะ ถ้าไม่ทำหายก็น่าจะถึงนะห้าสิบครั้งนะคะ โอเค ก็คือข้อดีทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดหกข้อนะคะ ต่อไปน้ำจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะคะ ข้อเสียเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่น้ำก็ขอพูดถึงนิดนึงเนาะ ข้อเสียก็คือเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ มันเป็นขนตาแม่เหล็กนะ เห็นกะ เห็นแกนมันไหม แกนมันค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าเทียบกับขนตาปกติ ที่เป็นแกนเอ็นหรือแกนด้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะบางเบากว่า เจ้าตัวนี้น้องบอกเลยว่าใส่ทั้งวันเนี่ย มันไม่ได้เบาสบายมากนะคะ มันก็ยังรู้สึกนะว่ามันมีอะไรติดที่หนังตา ยิ่งตอนแรกๆที่น้ำติดมันจะรู้สึกแบบเคืองๆคันๆ แล้วก็รำคาญขนตามากๆนะคะ ซึ่ง แต่มันก็ไม่ได้รำคาญจนทำอะไรไม่ได้เลยนะ คือมันก็ถ้าเรามีอย่างอื่นให้เราทำเนี่ยมันก็จะดึงความสนใจของเราไปนะคะ แต่ถามว่ามันบางเบามากเลยไหม บางเบามากกว่าขนตาแบบกาวไหม ไม่นะคะ สำหรับน้ำเนี่ยขนตาแบบกาวเนี่ยบางเบาแล้วก็ ไม่รำคาญมากกว่า อันนี้มันจะมีนิดนึงอะเพราะว่าก้านมันค่อนข้างใหญ่นะคะ ก้านเขาใหญ่แบบเนี้ย มันก็จะมีความรู้สึกนิดนึงว่ามีอะไรติดอยู่ที่หนังตาแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ชินด้วยแหละ แต่ว่า จากประสบการณ์ของน้ำนะคะ เปรียบเทียบระหว่างขนตาปกติกับขนตาแม่เหล็ก ขนตาแม่เหล็กรู้สึกว่ามีอะไรติดที่หนังตามากกว่า นี่ตอนนี้ยังรู้สึกอยู่เลย รู้สึกว่ามันมีอะไรติดอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ก็ไม่ได้รำคาญมาก ก็ใช้ชีวิตได้ไม่มีปัญหานะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่สองนะคะ ข้อเสียข้อที่สองก็คือ eyeliner อันนี้ ติดทนมากเกินไป <laughs> สำหรับน้ำนะเมื่อวานวันก่อนนะไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้น้ำทดลองใช้แล้วแล้วน้ำนะเขียนเข้าไปที่โคนขนตาด้วยนะคะน้ำขอบอกเลยว่าตอนที่น้ำเขียนเข้าไปที่โคนน้ำไม่ได้เขียน inner นะน้ำเขียนแค่โคนขนตา โอ้โหมันล้างออกยากมากน้ำใช้ eye remover พยายาม เป็น oil นะพยายามถูถูนวดๆอยู่นานนะคะกว่าที่ตรงโคนขนตามันจะออกนะคะซึ่ง oh my god ติดทนมากถ้าใครมีปัญหาเรื่อง eyeliner ไม่ติดทนนะว่าอันนี้ก็ ใช้ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่น้ำอยากจะให้ระวังเอาไว้ก็คืออันนี้เขาก็บอกแหละว่ามันปลอดภัยมีเลขที่จดแจ้งอะไรปกติแต่น้ำก็ไม่แนะนำให้เขียนตรง inner นะคะ inner ก็คือตรงหนังตาที่เป็นขาวๆใช่ปะ ไม่แนะนำให้เขียนนะคะเพราะว่ามันทั้งล้างออกยากด้วยแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะก็คือระวังไว้ก่อนเนาะแม้ว่าเขาจะบอกว่าปลอดภัยแต่ก็ระวังไว้ก็ดีกว่าแก้เนาะ วันนี้ที่เห็นมันดำๆของน้ำเนี่ยน้ำใช้ eyeliner ตัวอื่นนะคะในการเขียนนะไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้นะคะเรามาสรุปกันนะคะเจ้าขนตาปลอมแบบแม่เหล็กนะคะ เหมาะกับคนที่ใช้ขนตาปลอมแบบที่มีกาวไม่เป็นนะคะ มีความสะดวกรวดเร็วนะคะเพราะเราไม่ต้องเพิ่มขั้นตอนการแต่งหน้าเนาะก็คือเขียน eyeliner ตามปกติแล้วก็แปะขนตาได้เลยนะแต่เขาก็จะมีความหนักที่ขอบตานิดนึงนะคะนะว่ามันจะมีความหนักนิดนึงแต่ถ้าใช้ไปนานๆก็อาจจะชินก็ได้นะแต่ว่าสำหรับน้ำนิดนึงเนาะมันก็ไม่ได้สบายมากนะคะก็ นิดหน่อย นะคะ ก็สรุปนะคะโดยรวมนะคะน้ำชอบขนตาแม่เหล็กของยี่ห้อนี้นะเจ้า Sassy Girl นะคะ ดีนะคะน้ำก็คิดว่าน้ำจะเอามาใช้อยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะอาจจะ ซื้อเบอร์ที่เป็นเบอร์หนากว่านี้เบอร์สายฝอนะคะมาใช้แต่ถ้าทางแบรนด์ใจดีแล้วก็ส่งมาให้น้ำก็ได้นะน้ำจะรีวิวให้นะคะ วันนี้ก็จบกันไปเท่านี้นะคะไปก่อนนะ บาย เดี๋ยวขอถอดขนตาหน่อยเนาะ หนักมากก็คือมันทั้งวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะถอดขนตาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนถอดกันนะก็ดึงออกปกติเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอดึงออกมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีคราบกาวเอ๊ะไม่ได้มีคราบกาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นขนตาปกติ โอ้สบายมากตอนดึงออก อ่ะก็ไม่มีกาวอะไรหนึบหนับนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่า eyeliner มันก็จะหลุดไปเนาะเพราะว่ามันเป็น eyeliner แม่เหล็กเนาะมันก็จะโดนขนตาดึงออกไปเนาะ เอออะไรประมาณนี้ อันขนตานี้เราก็ไปเอา cotton bud ชุบน้ำชุบ eye remover นะคะมาเช็ดบริเวณที่เราทา eyeliner เท่านั้นเองเนาะ ก็จบเก็บ ตามสบาย จ้าเก็บใส่กล่องใส่แพ็คให้ดี จริงๆการที่ไม่แต่งหน้าเนี่ยสบายหน้าที่สุดละ <laughs> แต่ชะนีอะเนาะมันก็ต้องอยากแต่งเนาะอยากสวยอะไรอย่างงี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้ำด้วยนะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บายไปจริงๆแล้วจ้า